สวัสดีค่ะ สวัสดีลุงป้าน้าอาทุกท่านนะคะ วันนี้น้องของขวัญกับคุณย่าจะมาจัดโปรวันแม่ให้นะคะ
ค่ะ อินทผลัมอีกแล้วนะคะ ก็รอบนี้ก็จะเป็นจัดโปรวันแม่เนาะเพราะว่าอาทิตย์ที่แล้วจัดโปรวันพ่อไปแล้วนะคะ ก็มีพร้อมส่งเลย โปรโมชั่นวันนี้นะคะ เขาเรียกว่าอะไรลดกระหน่ำ summer sale <laughs> หรือเปล่านะคะ ก็บาฮีเหลืองนะคะ1กิโลจะอยู่ที่180 บาทรวมส่งนะคะ ถ้าครึ่งกิโลก็จะอยู่ที่100 บาทรวมส่งนะคะ โปรวันนี้ก็ยังมีเหมือนเดิมสำหรับ3สายพันธุ์นะคะ3สายพันธุ์ EP ที่แล้วเนาะโปรวันพ่อจะเป็นที่1กิโล300 บาทนะคะ ส่วนโปรวันแม่นี้ก็จะเป็น3สายพันธุ์1กิโล250 บาทนะคะ ปูต้องขออภัย ลูกค้าโปรวันพ่อด้วยนะคะ ถ้าอยากกลับมาซื้อโปรวันแม่อีกก็ เดี๋ยวก็ เราก็จะมีของแถมก็เป็นตัวเนี้ยแถมไปให้นะคะ ก็ขออภัยในราคาของโปรวันพ่อเนาะเรามาเจอกันใหม่ วันนี้ก็คือโปรวันแม่นะคะ จุกๆเลย3สายพันธุ์1กิโลนะคะ250 บาทรวมส่งนะคะ มาตัวนี้ก่อนเนาะบาฮีเหลืองอ่ะน้องขวัญจะชิมให้ดู เป็นยังไงบ้างลูก
สีเหลืองหวานกรอบไม่ฝาดค่ะ
หวานกรอบ ไม่ฝาดใช่ไหมลูกใหญ่ไหมไหนวัดดูซิ นี่สีเหลืองนะคะ มันใหญ่กว่าเหรียญ10เลยนะคะเนี่ย แก่จะจัดเลยหวานนะคะ ก็สามารถเก็บไว้ในตู้เย็นได้เป็นเดือนนะคะ แต่ส่วนมากที่ผ่านมาลูกค้าได้ไปปุ๊บเนี่ยเขาก็จะแกะออกจากก้านเลยนะคะ ก็แกะออกใส่กล่องพลาสติกแช่ไว้ได้นะคะ ยิ่งเย็นก็จะยิ่งกรอบก็จะยิ่งหวานนะคะ นี่ตัวนี้เป็นบาฮีเหลืองนะคะ ทวนเนาะ1กิโล180 บาทรวมส่งนะคะ ถ้าอยากคะกันแต่ละพันอย่างละครึ่งกิโลก็ได้นะคะ ครึ่งกิโลตัวนี้ก็100 บาทรวมส่งนะคะ เดี๋ยวเราไปดูตัวบาฮีแดงกันบ้างนะคะไป
ตัวที่2ค่ะ บาฮีแดง1กิโล280 บาท ถ้าใครอยากกินครึ่งกิโล150 บาทค่ะ
รวมส่งไปเลยนะคะ นี่ตัวบาฮีแดงนี้จะลูกกลมนะคะ ลูกกลมแม่มันกลมเหมือนตัวบาฮีเหลืองไหมแค่คนละสีเท่านั้น
อันนี้จะกลมกลมกว่า
หรือกลมกว่า กลมกว่า ตัวนี้นะคะขอแจ้งวิธีการเก็บส่งเนาะเพราะว่า
ใหญ่กว่า
EP ที่แล้วอ่ะ ปูตัดส่งให้แบบนี้เขาเรียกอะไรเป็นเส้นเนาะแต่ EP นี้ขอ แบบไหนย่าคือเด็ดเป็นลูกเหรอ ไม่
อืม
ได้ใช่ว่าร่วงนะคะ คือเด็ดออกจากเนี่ยเลือกเอาเพราะว่าเนี่ยบางอันมันสุกไม่เท่ากันเนาะเพราะว่า EP ที่แล้วอ่ะ ปูตัดอย่างนี้ไปปุ๊บใช่ไหมเส้นหนึ่งปูก็มาเลือกตัวนี้ออกอ่ะ มันครึ่งต่อครึ่งเลยเพราะว่ามันไม่สุก <laughs> EP นี้ปูก็เลยขอเด็ดเป็นลูกส่ง แต่ก็จะส่งให้ถุงตาข่ายอะค่ะเหมือนเดิมเนาะตัวนี้1กิโล280 บาทนะคะ ถ้าครึ่งกิโลก็150 บาทนะคะน้องของขวัญจะชิม
ตัวนี้บาฮีแดงนะคะ
เป็นไง
หวานฉ่ำ ตัวนี้ติดฝาดนิดนึง
ติดไหม เดี๋ยวชิมก่อน
อันนี้ข้าวสุกนะคะ
อันนี้สุกสีดำๆน่ะสุก เนี่ยโอ้ แกะได้เลย
ละลายในปากเลยจ้ะ
แต่แบบเนี้ยเราก็ไม่ได้ส่งหรอกแต่ถ้าเอาไปอ่ะมันอาจจะมีพอไปถึงอ่ะมันอาจจะ
ไม่ส่งส่งไม่ได้ จะมีสุกบ้าง
สุกอย่างนี้ไปเลยก็เนี่ยกินได้ มันไม่กรอบนะคะถ้าสุกเลยอ่ะมันไม่กรอบเนี่ย อันแดงๆเนี่ยปู
ออก
ก็จะให้มันทิ้งอยู่ในเส้นนี่แหละแต่ขอเด็ด เป็นลูกส่งเนาะนี่นะคะก็อยากรวมสายพันธุ์ก็คือเอาโปรไปเลยนะคะสามสายพันธุ์อ่ะ1 กิโลอ่ะ250 บาทก็คือค้าไปนะคะเนี่ย ลูกแบบโอ้โหใหญ่ใหญ่กว่าเหรียญ10เยอะไหนเหรียญ10ไปไหนละ นี่ดู เพราะว่ามันก็มีที่วัดนะคะแต่ว่าบางท่านอาจจะไม่รู้ว่า ขนาดเท่านี้มันเท่าไหร่เนาะก็เลยเอาแบบเหรียญ10เลยนะคะมาอันนี้ให้ดูเนี่ย ตัวนี้เป็นพันธุ์ที่2เนาะเป็นบาฮีแดงนะคะเดี๋ยวเราไปตัวสุดท้ายกันเป็นโคเนซี่สีแดงนะคะปลา
มาตัวที่3ค่ะ
เป็นโคเนซี่แดงนะคะ1 กิโลเท่าไหร่เอ่ย
1 กิโล250 บาทค่ะ
ครึ่งล่ะ
ครึ่ง150ค่ะ
ก็ตัวนี้ก็จะลดลงจาก EP ที่แล้วเนาะ1 กิโล250 บาทนะคะถ้าครึ่งกิโลก็จะอยู่ที่150 บาทนะคะตัวนี้ก็จะตัดส่งอย่างนี้เลยหรือท่านไหนนะคะอยากได้ ราคาส่งเนาะทักมาสอบถามได้ก็คือตัดยกจันเลยนะคะแต่ว่ายกจันก็อาจจะแพ็คให้ถุงละ1 กิโลเหมือนเดิมเนาะแล้วแต่ลูกค้าสะดวกเนาะอยากได้ราคาส่งก็โทรมาสอบถามได้นะคะนี่ของขวัญอยากชิมกัดยังไง กัดแนว
ตะแคงข้างค่ะ
ตะแคงข้าง อันนี้มันแก่จัดนะ ตัวนี้มันจะติดฝาดนิดนึงนะคะเป็นตามสายพันธุ์เขาเลยนะคะโคเนซี่แดงติดฝาดนิดนึงแต่ว่าเคี้ยวๆไปหวาน
เคี้ยว
หวานฉ่ำ
หวานนี่นะคะตัวนี้ลูกเขาจะ เรียวๆเรียวๆลีๆใช่ไหมลีเหรียญ10อยู่ไหนอะวัดให้ดูแต่คือลูกใหญ่
จ้ะใช่
นี่แก่จัดๆนะคะ เราก็ยังตัดส่งทุกวันนะคะมีทั้งหน้าสวนยิ่งถ้ามาหน้าสวนก็คือราคาก็จะถูกลงไปอีกเนาะเพราะว่าเราไม่ได้แพ็คส่งนะคะก็จะเป็นอีกหนึ่งราคาไปเลยนะคะนี่นะคะ ทวนย้ำเนาะบาฮีเหลือง1 กิโล180 บาทรวมส่งนะคะถ้าครึ่งก็จะอยู่ที่100 บาทรวมส่งบาฮีแดง1 กิโล1 กิโล280 บาทรวมส่งครึ่งกิโลจะอยู่ที่
50
150ตัวนี้ก็1 กิโล
อืม
โคเนซี่แดง1กิโล250 บาท ครึ่งกิโล ครึ่งกิโลตะกี้แจ้งไปเท่าไหร่ 150แต่ตัวนี้จะครึ่งกิโลเท่ากันนะคะโคเนซี่กับบาฮีแดงนะคะ
150
แต่ถ้าให้คุ้มเลยเอาไปเลยค่ะ3สายพันธุ์น่ะ1กิโลค่ากันไป250 บาท ก็ย้ำอีกทีนึงเนาะก็คือขออภัยลูกค้าโปรวันพ่อนะคะที่ได้ไปอีกราคาหนึ่งมาจัดใหม่ได้เลยนะคะสำหรับโปรวันแม่นี้นะคะก็เดี๋ยวปูก็จะใส่แถมไปให้นะคะสำหรับลูกค้าท่านเก่าที่ได้โปรตัวนั้นไปนะคะสำหรับวันนี้นะคะปูน้องของขวัญแล้วก็ย่านะคะก็ลาไปก่อนเนาะฝากลุงป้าน้าอานะคะกดไลค์กดแชร์กด
อร่อยมากเลย
Subscribe ให้เพจและช่อง YouTube ของพวกเราด้วยนะคะขอบคุณค่ะส่วัสดีค่ะ
ขอบคุณคะ